จากผลงานอันยอดเยี่ยมของศุภชัย ใจเด็ดจากศึก Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ที่เบิ้ลสองประตูพาไทยเอาชนะคีร์กีสถาน สื่อของมาเลเซียได้มีการพาดหัวว่าเด็กมาเลซัดสองประตูให้กับทีมชาติไทย ซึ่งได้มีชาวมาเลเซียเข้ามาท้วงติงว่านี่คือการเคลมหรืออย่างไร คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ ควันหลงจากศึก Asian Cup สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนที่ผ่านมา สื่อของมาเลเซียซีนาฮาเรียนได้มีการลงสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับศุภชัย ใจเด็ด ซึ่งสามารถยิง สอง ประตูพาไทยเอาชนะคีร์กีสถานในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทางสื่อของมาเลเซียรายดังกล่าวได้มีการพาดหัวที่เป็นประเด็น ที่มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้ามาพูดถึงกันไปจำนวนหลายร้อยคอมเมนต์นะครับ โดยได้มีการพาดหัวข่าวไว้ว่าเด็กมาเลยิง สอง ประตูให้กับประเทศไทยพร้อมกับระบุข้อความในเนื้อหาข่าวคร่าวๆว่า ประเทศไทยกลายเป็นตัวแทนจากอาเซียนเพียงประเทศเดียวที่ชนะในการแข่งขัน Asian Cup สองพันยี่สิบสาม โดยเป็นชัยชนะหนึ่งคีร์กีสถาน สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่ง สอง ประตูมาจากศุภชัย ใจเด็ดที่ทำประตูได้ในนาทีที่ ยี่สิบหก และ สี่สิบแปด โดยศุภชัยเกิดที่ปัตตานีและเป็นหนึ่งในผู้เล่นชาวมาเลที่ลงเล่นในกาตาร์ครั้งนี้ ซึ่งจากประเด็นที่ทางซีนาฮาเรียนได้มีการพาดหัวข่าวนี้นะครับก็ได้มีชาวมาเลเซียเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพาดหัวข่าวของซีนาฮาเลียน โดยได้มีการตั้งคำถามว่านี่มันคือการเคลมหรือเปล่า รวมถึงหลายท่านก็แสดงความภูมิใจที่ศุภชัยมีเชื้อสายมาเล รวมถึงการตั้งคำถามถึงทีมชาติมาเลเซียว่านักเตะท้องถิ่นก็สามารถเล่นในระดับนี้ได้ แต่ทำไมทีมชาติมาเลเซียถึงนิยมการโอนสัญชาติและลูกครึ่ง และรวมถึงมีการพูดถึงผลงานของทีมชาติไทยด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ ท่านนี้ตั้งคำถามไว้ว่า นี่มันคือการเคลมหรือยังไง ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้ชื่นชมศุภชัยนะครับ โดยเขาบอกว่าสุดยอดจริงๆ นี่คือพรสวรรค์จากเด็กมาเล ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับนักเตะ import เลย ความคิดเห็นต่อไป เราไม่ควรใช้นิสัยการเคลมเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านรายดังกล่าวก็น่าจะหมายถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขาคือคนไทยเชื้อสายมาเล ความคิดเห็นต่อไป คนมาเลมีความสามารถที่สุด โชคดีแล้วที่เขาอยู่ในประเทศไทย ถ้าเขาอยู่ในมาเลเซีย เขาคงจะไม่ติดทีมชาติ ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ครับว่า เขาคือบุตรแห่งเคดา ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวมาเลเซียท่านนี้น่าจะประชดนักเตะทีมชาติมาเลเซียนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า เขาดีที่สุด แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นในระดับโลกเขาเน้นแต่เกมในสนามไม่เน้นชื่อเสียงอันโด่งดัง ความคิดเห็นต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่าเคลมเขาในขณะที่คุณยังทำได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เราทำได้แค่ภูมิใจกับความสำเร็จของผู้คนของเราในแผ่นดินของคนอื่น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ได้เข้ามาชื่นชมผลงานของทีมชาติไทยครับ เก่งมากทีมชาติไทย พวกเขาดูเงียบๆ พวกเขาเล่นเป็นธรรมชาติ พวกเขาเล่นฟุตบอลสวยงาม ทักษะแต่ละคนก็แน่น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า เขาคือมาเลตานี ความคิดเห็นต่อไป เด็กมาเล อิสลาม ปัตตานี ศุภชัย ความคิดเห็นต่อไปครับ มีแค่ชื่อของเขาเท่านั้นที่ดูไม่เหมือนคนมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไป สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือยังมีเด็กมาเลอีกเป็นจำนวนมาก กลายเป็นผู้เล่นของจอร์แดน ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าเด็กมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาคือที่สุด นักเตะไทยคงกินเหล็กเป็นอาหาร พวกเขาจึงแข็งแกร่ง แต่ว่านักเตะมาเลเซียและอินโดนีเซียกินแต่ขนมปังนิ่มๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เด็กในท้องถิ่นมีความสามารถแข่งขันกับผู้เล่นต่างชาติได้ ความคิดเห็นต่อไป แต่เด็กมาเลเซียของเราทำประตูใดๆกับจอร์แดนไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้มีการเข้ามาตั้งคำถามถึงศุภชัยนะครับว่าเขาพูดมาลายูได้ไหม ซึ่งก็ได้มีชาวมาเลเซียท่านหนึ่งเข้ามาตอบนะครับ โดยเขาบอกว่าเขาเป็นมุสลิมและเป็นชาวมาเลปัตตานี เขาสามารถพูดมาลายูได้ ความคิดเห็นต่อไป นี่มันเป็นการเคลมตราบเท่าที่เราจะทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาเป็นชาวกลันตัน ความคิดเห็นต่อไป คุณไปเคลมเขาว่าเขาเป็นเด็กมาเลหรือยังไงเนี่ย ซึ่งก็ได้มีชาวมาเลเซียเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนมาเลจริงๆ แต่เป็นมาเลปัตตานี คนมาเลไม่ได้อยู่แค่ในมาเลเซียเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นที่ผ่านมานะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า ว้าว เขาเป็นคนมาเลจริงๆเหรอนี่ มาเลปัตตานี ความคิดเห็นต่อไป ผมไม่ใช่อยากจะอ้างอะไรหรอกนะ ผมแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่านี่คือผลจากข้อตกลงระหว่างอังกฤษกับสยามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ปัตตานีเลยต้องอยู่กับสยาม ตอนนั้นคนมาเลจะทำอะไรได้ล่ะ เราไม่มีกำลังที่จะต่อสู้กับพวกเขา ผมคิดว่าซีนาฮาเรียนแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเด็กมาลายูปัตตานีสามารถทำประตูได้ก็แค่นั้นเอง ความคิดเห็นต่อไป พวกเราชาวมาเลเซียภูมิใจในตัวเขา ความคิดเห็นต่อไป แผนการเล่นของทีมชาติไทยนั้นดีจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ หลายๆคนที่กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ขณะนี้ ผมอยากจะบอกว่าคนมาเลเซียไม่ได้อาศัยอยู่ในแค่มาเลเซียเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้เด็กมาเลในทีมชาติมีแต่ผมบลอนด์ทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อไป ตอนนี้พวกเราต้องสรรเสริญประเทศเพื่อนบ้านกันแล้วหรือเนี่ย ความคิดเห็นต่อไป เอเลียสดอเลาะก็มีเชื้อสายมาเลเซียด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ เด็กมาเลเซียใครๆก็อยากเคลม ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้พูดถึงทีมชาติไทยครับ ทำได้ดีมากประเทศไทย ราชาแห่งอาเซียน ความคิดเห็นต่อไป เคลมกันเข้าไป นี่คงเป็นมุกตลกของคนมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไป นี่คือความขาดแคลนของนักเตะมาเลเซีย เราต้องพยายามพัฒนาเด็กมาเลเพื่อให้ขึ้นสู่ทีมชาติ ดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างสิ พวกเขาใช้เด็กญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อไป เมื่อวานนี้เราคว่ำบาตรและเป็นศัตรูกับประเทศไทย เพราะเรานั้นสนับสนุนอิสราเอล มาตอนนี้เรากลับมายกย่องประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป มาเลเซียควรเลียนแบบประเทศไทยที่ใช้ตัวผู้เล่นท้องถิ่นเป็นหลัก ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้พูดถึงนักเตะทีมชาติมาเลเซียนะครับ ก็นักเตะมาเลเซียเอาแต่ไลฟ์บน TikTok ความคิดเห็นต่อไป ทำไมพวกเราถึงอยากจะเคลมเขาล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไป มาเลเซียเก่งแต่ในบ้าน ไม่ละอายใจกันบ้างเหรอเนี่ย มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ทำได้ ความคิดเห็นต่อไป ยอดเยี่ยมมากประเทศไทย สถานที่ในวันหยุด อาหารราคาถูก อะไรแบบนี้ทำไมมาเลเซียไม่รู้จักเคลมเขาบ้าง ความคิดเห็นต่อไป เขาขอบคุณพระเจ้าด้วยหลังจากที่เขายิงประตู เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นมุสลิม ความคิดเห็นต่อไป อยากจะเคลมเขาจริงๆนะ แต่ว่ามาเลเซียเรากระตือรือร้นในการใช้ลูกครึ่งมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยเล่นอย่างมีจิตวิญญาณ มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้ครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ศุภชัยคือความภาคภูมิใจของเรา ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ